โอเค โอ้ย บักแข้งยายอัน เอาขึ้นไปแล้วน้ำท่วม เอาขึ้นไปเทิงง้อยหั่นแล้ว ใส่ละอ่ะ ว่าสิไปต้มเส้น หดดอกไม้ อากาศดีมื้อนี้นะ อะไรจะหดอันนั้นหลายลูก เออ อากาศดี อากาศดีเลยพากันออกมา กล้าในผักในมีติ ผักสลัดยายก็กำลังขึ้น ใส่ละ เพิ่น แล้วยายถ่ายวิดีโอให้ เออ ร่วมกิจกรรมกันเฮ็ดกล้าต้นไม้ติ ข้าบักทั่ว อยู่ไสก็ไปนำเอิ้นนักมือกล้อง นำเอิ้นมือกล้องมาถ่าย แต่ละอีหล่าเฮ็ดหยังมื้อนี้อีหล่าน่ะ บอกเพื่อนๆสิลูก หนูทำอะไร หนูจะทำอะไรวันนี้น่ะ
ทำดอกไม้
จะกล้าดอกไม้ จะกล้าผักเตะ
ค่ะ
บอกเพื่อนๆที่หนูจะทำอะไร
หนูทำดอกไม้
หนูจะกล้าดอกไม้ หนูจะกล้าดอกไม้ ปลายฟ้าจะกล้าดอกไม้ ครอบครัว เออ
This is all of them.
ครอบครัวจะกล้าดอกไม้
Oh, you got more there. Here, I'll do them. You just, I'll hand them to you.
บักถั่วพุ่มหรือบักถั่วหยังหั่นน่ะ บ่ไปสับลงฮูโลดเนาะ หรือจั่งใด หรือว่ายาก หน่วย <laughs> น้ำสะดวก น้ำสะดวกสบาย ฝนตกอยู่ปานใดก็พากันดักเฮ็ดดอก น้ำสะดวกสบาย โอ้ย บ่ถืกรถเพิ่นติลูกหล่าเอ้ย อยู่ถนน อากาศดีมื้อนี้นะ